สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นแบบไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ ปกคลุมอยู่บริเวณของทะเลจีนใต้ค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลิค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจพบเมฆเป็นบางส่วนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ไม่มีกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สทิงพระค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางกระจายตัวอยู่บริเวณของหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาค่ะ และหน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ สิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานผลสถานีเซชั่วโมงค่ะ ว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ โดยปริมาณฝนสูงสุดที่วัดได้นะคะ อยู่ที่ สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ที่ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าค่ะ ส่วนทางตอนล่างของภาคนะคะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ ไปดูรายจังหวัดกันค่ะ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะมีฝนหน่อยว่าร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ชุมพร พัทลุง ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลานะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้พี่น้องชาวเรือ ชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ และตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน